วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อจ้า เจอกับวราพรอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ จะพาไปเลาะ เก็บหน่อไม้อยู่ใต้ป่าดอกไม้พี่น้องค่ะ รอบที่3เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า มันจะยังให้วราพรบ่มื้อนี้ แต่ว่า วราพรเจอคนสวนมื้อนี้ เพิ่นบอกว่า เก็บไปเลยเก็บไปเลยว่าซั่นว่า เพิ่นบอกว่า พวกฉันจะได้บ่นไปทำความสะอาดว่าซั่นซอย เพิ่นว่าซอยพวกฉันทำความสะอาดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยไปเบิ่งว่ามันยังบ่ค่ะพี่น้องไปกันเลยค่ะ มาถึงป่าไผ่ นนค่ะพี่น้องคะถ้าพี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้าเนาะ หรือว่าป่าดอกไม้ที่วราพร เก็บ เอา หน่อไม้ค่ะพี่น้องคะนี่แหละป่าดอกไม้เพิ่น เนาะ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งค่ะว่ามันยังบ่ เพิ่นเก็บเอาถิ่มไป โอ้ หน่อนี่หน่อบักใหญ่เพิ่นเก็บถิ่มแล้วพี่น้องคะ เพราะว่ามันสูงมากเพิ่นก็เลยเอาถิ่มวราพรคิดว่า เพราะว่ามีบางคนเพิ่นก็บ่รู้ว่าวราพรเก็บเนาะ นี่ ยังมีอยู่หน่อหนึ่งอันนี้เอาได้กำลังงามเลยค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยว อยู่ข้างในนู่นก็มีเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันจะมีไหมนะ เดี๋ยวเอาหน่อนี่ก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตัดเลยนะ โกะเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันต่อเนาะ เข้ามาทางในสวนแล้วพี่น้องค่ะ3หน่อที่วราพรเห็นไว้อยู่ตรงนี้ยังอยู่จ้ะ แต่ว่า โอ้อันนี้ก็ห้อย เพิ่นเหยียบไปแล้ว ห้อยเพิ่นเหยียบทิ่มแล้ว นี่3อันนี้ก็เหยียบทิ้ง แล้วก็3อันที่วราพรเห็นวันนั้นที่บอกว่าเอาไว้ก่อนนั้น เพิ่นก็ พากันเอาทิ่มค่ะเพราะว่า หรือบ่แม่นเพิ่นก็แสดงว่ามีคนอื่นคิดว่าเป็นเพิ่นเป็นคนสวนนั่นแหละ พี่น้องจ๋า ก็ ยังเหลืออีกหลายหน่ออยู่ นะ เดี๋ยวตัด2อันนี้เนาะ โอ้3แล้วทุกคน มีอยู่3หน่อค่ะวราพรตัดเลย นี่ค่ะ มี3หน่อนะทุกคน ถ้าเว้าหลายก็ขออภัยด้วยเด้อพี่น้อง ดังโก๊ะค่ะ เหมือนเดิม ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สั้นๆแบบนี้ก็เอาเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เพิ่นได้ยินหลายคนว่า หน่อนางดินมันถึงอร่อยซั่นว่า แง่ลงไปในดินพี่น้อง นี่ค่ะ เอามันก็หักคือเก่า <laughs> นี่ เอ้ย นะ เห็นอยู่ตรงไหนเมื่อกี้นี่ เดี๋ยว อุ๊บ ย่างเตะเตะหน่อไม้ <laughs> โอ้ยเนาะ เอาหน่อนี้ค่ะทุกคน เพราะมื้อนั้นเอาหน่อนี้ไปแล้ว มันก็เลยเหลือหน่อนี้ขึ้นมาแล้ว เว้าหลายก็อย่าว่ากันเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ นี่ค่ะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ นี่ค่ะ นี่ค่ะหน่อหนึ่ง นั่นหน่อหนึ่งอยู่ตรงนั้นพี่น้อง เมื่อมื้อนั้นเอาอยู่ตรงนั้น เอาในกล่องหน่อไม้นี่ค่ะ เวลาพ่นจะเฮ็ดช้าๆนะ เพราะว่า ไปเร็วมันก่อนกล่องมันสั่นพี่น้อง เดี๋ยวไปเถิบไปตรงนี้ นี่ ทุกคนมันอยู่ในป่าหญ้า ป่าดอกไม้เพิ่นอีหลี เอ้า นั่นดิ อันนึง ทั้งนั้นสองอัน ทั้งนั้นสองอัน หนึ่ง สอง ไปตรงนั้น มันหลบดอกไม้อยู่จ้ะพี่น้อง คนสวนเพิ่นบอกว่า <coughs> เก็บเอาโลด พวกฉันจะได้บ่ต้องไปทำความสะอาด ว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นว่าเด้นี่ นี่ค่ะ ยับโยนไปหันเลย อึ๊บจ้ะ วราพรจะพยายามตั้งกล้องไว้ดีๆ เพราะว่าสังเกตคลิปที่แล้วนั่น มันบ่เห็นหน่อไม้ มันเห็นแต่แขนวราพร <laughs> บัดนี้ก็แขนก็บักใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง ต้นแขนบักใหญ่ก็ขออภัยด้วยเด้อจ้ะ นี่ค่ะ เอ้า ออกมาแล้ว ยังเหลืออีกหน่อหนึ่งฝั่งนี้ แต่มันเล็กมาก มันยังสั้นอยู่เลย เอาดีไหม บ่เอาก็ได้ดอกมั้ง เพราะว่าเอาไว้ทำให้เก็บมื้อใหม่ก็ได้ เอานี่เด้อันหนึ่งพี่น้องอยู่ข้างต้นไม้นี่ นี่ค่ะหน่อหนึ่งอยู่ข้างต้นไม้นี่จ้ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะ อยู่ในสวนดอกไม้เพิ่นน่ะเนาะ มันก็ เพิ่นก็บ่อยากให้มันขึ้นมา เพราะว่าเพิ่นบอกว่าหากมันขึ้นมามันเจ็บ แล้วก็แบบว่า มันไปทั่วค่ะพี่น้องค่ะ มันไปตามฮากมันจ้ะ โมชู มีฝรั่งย่างผ่านมาอีกแล้ว บอกสวัสดีอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> เพราะว่ามาเก็บอยู่หม่องเก่า คนก็งักสิย่างผ่านไปผ่านมา คนสวนเพิ่นว่า โอ๊ย พวกฉันหักถิ่ม ว่าซั่นว่า มันไปทั่ว ว่าซั่น เก็บเอาเลย ว่าซั่นว่า วราพรบอกว่า โอ๊ย ฉันก็กลัวไปเหยียบต้นไม้พวกเธอพัง เพิ่นว่า บ่เป็นหยังดอก ว่าซั่น เพิ่นว่าย่างเข้าไปเอาโลด ค่อยๆย่างเอา ว่าซั่น เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นบอกวราพรเด้อจ้ะพี่น้อง เล่าสู่กันฟังนะ นี่ค่ะ ฝรั่งใจดีค่ะทุกคน คือแบบเพิ่นบ่กิน เฮาก็ เพิ่นก็ให้เฮาเก็บได้นะ อยู่ข้างรั้วฝั่งนั้น เดี๋ยวไปเอาค่ะ พี่น้องขาเห็นบ่อยู่หลังเฟิร์นนี่ วราพรย่างสามรอบแล้วยังบ่เบิ่ง บ่ได้สังเกต ถ้าบ่สังเกตดีๆ เฮาจะบ่เห็นมันเลย <laughs> นี่ค่ะ นี่ หน่อนี้ แล้วก็มีอีกหน่อเล็กๆอยู่ตรงนั้นค่ะ อันเล็กๆตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน แต่ตัวนี้ไม่เอานะ ใส่ละ เดี๋ยวเก็บหน่อนี้เลยค่ะ ฝรั่งเพิ่นสิว่า โอ้ย ยายนี่แล้วเว้าอีหยังผู้เดียว งอบงอบว่าซั่นว่า โกะอีกแล้วค่ะทุกคน โกะค่ะโกะ ตรงนี้เห็นบ่นี่ อันนี้ <coughs> จะพยายาม โอ้ย เสียงมื้อนี้เสียงเด็กน้อยมาเที่ยวสวนอีกแล้ว แตกแซวๆอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ไอ้มันเป็น นี่ค่ะ โอ้ย หลายโพดเพีย นี่ค่ะ เอาหน่อนี้เอาไว้ สองหน่อนี่เห็นมั้ยจ้ะ หนึ่ง สอง สนะเห็นอยู่หน่อนึง แล้วพ่อเห็นอยู่ตรง เดี๋ยวนะทุกคน มันก็ขึ้นหลาย มันก็เลยแบบเก็บอยู่หม่องเก่าเนาะ มื้อนั้นวราพรเอาอยู่ตรงนี้ ต้นอันน้อยๆมันขึ้นมาแล้วพี่น้อง ถ้าแม่นใบ ถ้าแม่นกอบดอกไม้บ่บังมันนี่คือสิแบบปูอยู่ปีหยี่อยู่เนาะ ส่องหาก่อน มีอีกบ่ นี่หอยเจ้าของเก็บไว้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นั่นสองหน่อนั่น สองหน่อนั่นเอาบ่ฮึ อยู่ตรงนั้น <laughs> หรือจะเอาไว้มาเอามือใหม่ เพราะว่ามือหน้าวราพรก็มันมาบ่ได้ ทำงาน เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง นั่นค่ะ กอไผ่วราพรพี่น้องค่ะ พี่น้อง กอไผ่วราพรอยู่ตรงนั้นค่ะ เห็นบ่ มันก็สิย่าง มันก็สิออกนอกกอมาประมาณ 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร ข้างรั้ว ถ้าไปตรงใดงามมันก็สิไปตรงนั้น ถ้าบ่มีปูนมันก็ขึ้นเด้จ้ะพี่น้องค่ะ สัก 5 เมตร หรือ 10 เมตรนี่แหละ คันซั่นก็สิว่าวราพรเว้าโพดเนาะ จะให้เบิ่ง นั่นกอไผ่เนาะ อันล็อกประตูนี่ก็ล็อกละ2 เมตรแล้วแม่นบ่ หนึ่ง สอง สาม สามล็อกก็เป็น6 เมตรแล้วค่ะทุกคน 6 เมตร มันสามารถขึ้นไปได้ถึงฮั้วโน้น ฮั้วพุ้นเด้พี่น้อง คันบ่มีปูนตรงนั้นค่ะ บ่มีทางค่ะ ที่วราพรเก็บเอาอยู่สนามหญ้า เดี๋ยวก็จะให้เบิ่งละว่ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็คือบ่ได้ตั๋วว่ามันเป็นหน่อไม้นอกกอจ้ะ ขึ้นไปตามรากมันจ้ะพี่น้องค่ะ ป่าดอกไม้ค่ะ ป่าดอกไม้ค่ะทุกคน เถี่ย วราพรแหวก แหวกไปแหวกมาพ้อ อันนี้ก็เป็นฮอยเจ้าของเก็บ นั่นแหละ แหวกไปแหวกมาก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ แล้วก็มองไปตรงโน้น โน่น อันนึงอยู่พุ้น เดี๋ยวจะได้กลับไปเอาฝั่งนั้นค่ะ เอาหน่อนี้ก่อนเนาะ มันมีหมู่มันบ่ บ่ นี่ค่ะ นี่หน่อหนึ่งพี่น้องค่ะ อันนี้เพิ่นก็ เอ้า มีสองอัน มีสองหน่อ มีสองค่ะ อันนี้เพิ่นก็บ่ไว้อยู่แล้วตรงนี้ เพราะเอาไว้เพิ่นก็เอาไว้แต่ในกอพุ้น แล้วเพิ่นก็เก็บได้ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง ได้เยอะเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยววราพรก็จะใส่ถุงแล้วนะวันนี้ <laughs> เอาถุงมาด้วย มื้อนี้อ่ะ มันจะได้หิ้วง่าย มีแต่หน่อใหญ่ๆ พี่น้องค่ะ ยังเหลืออีกสองสามหน่ออยู่ฝั่งฮั้วทางนั้น เดี๋ยวไปเอาค่ะ แบกกลับบ้านบ่ไหวอีกแล้วมื้อนี้ เฮาเอาไปกิน เฮาเอาไปกินดีกว่าเพิ่นเก็บถิ่มค่ะพี่น้อง คนสวนผู้ใดเพิ่นบ่รู้ว่าวราพรมาเก็บ เพิ่นก็สิเอาถิ่มเลย คันคนที่เขารู้ว่ามีคนมาเก็บ เพิ่นก็บ่ถิ่มค่ะ เดี๋ยวไปเอาตรงโน้นค่ะทุกคน พี่น้องคะหน่อนี่ถ้าบ่สังเกตดีๆเราบ่เห็นเด้จ้ะ เพราะมันอยู่ใน <coughs> กอไม้จริงๆเลย นี่ค่ะ มีอีกไหม พุ่นน่ะ เห็นบ่ <laughs> เมื่อปีที่แล้ววราพรก็มาเอาข้างรั้วนี่ล่ะพี่น้องคือกันค่ะ ถ้าวราพรบังต้องขออภัยด้วยเด้อ นี่ค่ะ ได้หน่อไม้เต็มถุงแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> ทีนี้ก็ จะบอกลาพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจ ผิดพลาดประการใดวราพรต้องขออภัยด้วยเด้อจ้าพี่น้องคะบางทีกล้องก็อาจจะสั่นไป พี่น้องก็อาจจะเวียนหัว ถ้าผู้ใดบ่อยากติดตามก็ กดผ่าน <laughs> บ่อยากเบิ่งก็กดผ่านพี่น้องค่ะวราพรบ่ได้ซีเรียสค่ะ แต่ก็ดีใจที่มีคนติดตามแล้วก็มีคนเบิ่งคลิปให้นั่นแหละก็ค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายเซกับปานพี่น้อง